Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมการกลับมาของวงแหวนหิมะครับ ซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมสุ่มวงแหวนหิมะเนี่ยสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะสำหรับคนที่ไม่ทันกิจกรรมสำนักถังไม่เชิงว่ากิจกรรมสำนักถังดิมันเป็นกิจกรรมที่มี skin ถังซานอาวุธลับเข้ามาขายตอนนั้นนั่นแหละ จริงๆในเซิร์ฟปัจจุบันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันก็ทันกิจกรรมถังซานอาวุธลับนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยมันมีตู้เข้ามา เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนั่นคือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%เพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือทุกคนสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยยินดีให้บริการครับเปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็เติมถูกเติมไวกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะและสำหรับใครที่เติมกับร้าน PowerPay เป็นประจำอยู่แล้วก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกิจกรรมดีกว่าครับมันก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะกงล้อหันษาก็จะเป็นวงแหวนหิมะครับจริงๆเนี่ยเซิร์ฟนี้มันมีกิจกรรมสำนักถังเคยเข้ามาแล้วนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขามีวงแหวนหิมะมาขายเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายไว้ก่อนเลยนะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟแรกๆเนี่ยจะไม่มีกิจกรรมตัวนี้อย่างแน่นอนแต่สำหรับใครที่อยู่ล่างเข็มหนวดมังกร6เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีกิจกรรมนี้มาอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้วงแหวนหิมะเนี่ยก็เตรียมตังค์ไว้เลยจริงๆมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งครับมันจะเป็นรูปเสืออู่เนาะนั่นก็คือกิจกรรมสุ่มวงแหวนแมงป่องเขียวจริงๆแมงป่องเขียวเนี่ยมาในกิจกรรมถังเฉินสำหรับใครที่ไม่ทันมันก็จะมาครับและทีนี้ในเซิร์ฟแรกๆหลายๆคนก็จะถามว่าเอ้าแล้วเราจะหาวงแหวนแมงป่องหิมะมาจากไหนอัพต่อขอบอกเลยว่ามันมาจากตู้กายแท้ซะส่วนใหญ่นะครับผมอันนี้พวกกิจกรรมพวกนี้เนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนเนาะอันนี้เขาเอาไว้ในเซิร์ฟหลังๆครับเซิร์ฟเก่าๆ <laughs> จริงๆไม่รู้ว่าเขาเอาเข้าผิดหรือเปล่าเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้กันเลยดีกว่าครับตอนนี้เขาสุ่มตู้ถังเฉินไปอยู่ที่ประมาณ32แม่ดวงดีมากเลยนะได้ถังเฉินแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสุ่มวงแหวนหิมะนั่นเองก็เป็นตาม step คล้ายๆตอนที่ skin ถังซานอาวุธลับเข้ามาเลยเนาะก็จะมี 50 100 130 แล้วก็ 150 ครับจะได้วงแหวนตามนี้เลยแล้วก็กดสุ่มมีกระดูกสีดาวด้วยนะครับผมแม่คนนี้เขาดวงดีจริงๆนะเขากดไปที่ 6 ครั้งเขาได้กระดูกวิญญาณ4ดาวอ่ะ <laughs> โคตรดวงดีโดยการสุ่มครับมันก็จะเป็นรูปแบบหาเปลือกหอยโดยการหาเปลือกหอยเนี่ยมีหาจากไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโดย quest รายวันเนี่ยก็จะมีการให้เปลือกหอยด้วยนะอย่างเช่นการ login ทุกๆวันมีตัวไหนบ้างเอ่ยก็จะมีตรงนี้ครับผ่านป่าละวิญญาณ9ครั้งก็ได้100โอ้โหง่ายมากอ่ะภารกิจแล้วได้อะไรอีกผ่านปลาสนธยา3ครั้ง <laughs> โอ้ อารมณ์แบบว่าเราทำ quest รายวันเนี่ยก็แจกฟรีนะรวมๆแล้วเราจะได้อยู่ที่ประมาณ300หอยต่อวันแล้วก็นอกเหนือจากการหาฟรีเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของสายเติมครับมาที่มอลครับแล้วก็มาที่ร้านค้า gift box ครับนี่ก็จะมีแพ็คขายเลยจะเป็น gift set รายวันหันษาตัวนี้สามารถซื้อได้ทุกๆวันนะมันเป็นของจำกัดรายวันตัวนี้ก็จะไม่จำกัดรายวันและนี่จะเป็น200ครับแล้วก็ได้60เพชรมีอันไหนอีกนี่จะมี99เพชรครับแล้วก็เป็น 649 ก็ได้หอยมาเอาไปสุ่มครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคุ้มกว่ากิจกรรมเติมตอนสำนักถังหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆ จะมี 729 ครับ 1,000 โอ้โห บอกเลยว่าเติมนะครับผมเติมยับ โดยในช่วงราคาแพ็คเนี่ยผมมองว่าคล้ายๆตอนที่เจ้าตัวกิจกรรมล่าสัตว์ยักษ์มาเลยนะตู้สุ่มกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับ สามารถหาเปลือกหอยได้ที่ภารกิจรายวันได้ประมาณ 300 นะครับผมถ้าทำตาม quest นะ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านค้า gift box ครับ จะมีเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีวงแหวนหิมะ เฮ้ยนะครับผมสำหรับคนที่อยู่เซิร์ฟเข็มหนวดมังกร6เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีจริงๆอ่ะถามว่าเขาทันจริงไหมนะครับผมมาดูที่ตรงนี้จะรู้เรื่องเลยว่าเขาทันวงแหวนหิมะไหมนี่ครับถังซานสำนักถังนะก็จะมีคนหนึ่งนมบูดนะครับผมก็ได้ skin ถังลับไปแสดงว่าเขาเนี่ยได้มีการทันวงแหวนหิมะอย่างแน่นอน แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกิจกรรมตัวนี้มันเข้ามาเอาล่ะสำหรับใครที่อยู่เซิร์ฟหลังเข็มหนวดมังกร6เนี่ยจะมีกิจกรรมกงล้อนี้เข้ามานะสำหรับใครที่อยากได้วงแหวนหิมะก็เตรียมตัวไว้เลยครับเตรียมตัวเตรียมเงินเนาะโดยแพ็คต่างๆเนี่ยผมก็เลื่อนให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะครับผมที่ให้ ID ผมเนี่ยมารีวิวในกิจกรรมตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าระยะเวลาเนี่ยมันอยู่กี่วันนะ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch มาคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก